คนในระบบเศรษฐกิจไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ได้มีความซื่อสัตย์ต่อสังคม
รัฐก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชแบบผสมผสาน
แผนงานโครงการของภาครัฐเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้จริงๆ
ค่ะตัวอย่างบทบาทภาครัฐนะคะที่ช่วยส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือการส่งเสริมให้เกิดเกษตรกรรมที่ยั่งยืนค่ะเกษตรกรรมยั่งยืนคืออะไรเกษตรกรรมยั่งยืนก็คือระบบการผลิตทางด้านการเกษตรนะคะที่คำนึงความสมดุลของมิติ 3 มิติด้วยกันค่ะซึ่ง 3 มิติดังกล่าวเนี่ยได้แก่มิติแรกนะคะเป็นมิติด้านสิ่งแวดล้อมค่ะก็คือ การรักษาคุณภาพของระบบนิเวศแล้วก็คุณภาพของทรัพยากรนะคะมิติที่ 2 ก็คือมิติด้านเศรษฐกิจค่ะก็คือถึงแม้ว่าจะทำเกษตรกรรมโดยที่คำนึงหลายๆมิติแล้วแต่มิติที่สำคัญก็คือการทำกำไรของเกษตรกรด้วยค่ะแล้วก็มิติสุดท้ายเป็นมิติด้านสังคมค่ะก็คือเป็นมิติที่ส่งเสริมความเสมอภาคคำนึงถึงความเสมอภาคของการเข้าถึงทรัพยากรของคนในสังคมค่ะซึ่งเกษตรกรรมยั่งยืนเนี่ยจะเป็นการพัฒนาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรุ่นปัจจุบันโดยที่ไม่ได้ไปเบียดเบียนทรัพยากรของคนรุ่นต่อไปค่ะที่ผ่านมาเกษตรกรก็น่าจะคุ้นชินกับระบบเกษตรกรรมดั้งเดิมนะคะที่เป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วก็ใช้สารเคมีในการป้องกันแล้วก็กำจัดศัตรูพืชค่ะรัฐก็เลยมีบทบาทที่จะเข้ามาสนับสนุนให้เกษตรกรเนี่ยเริ่มระบบการผลิตที่เป็นเกษตรยั่งยืนนะคะโดยตัวอย่างแรกก็คือ1เนี่ยรัฐก็ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยปลูกพืชแบบผสมผสานการปลูกพืชแบบผสมผสานเนี่ยก็จะช่วยลดแมลงศัตรูพืชนะคะแล้วก็ชะลอเวลาในการเสื่อมคุณภาพของดินไปด้วยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ที่รัฐส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืนก็คือการส่งเสริมให้ใช้สารชีวพันธุ์ค่ะสารชีวพันธุ์คืออะไรสารชีวพันธุ์ก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะที่ใช้ในการป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะซึ่ง สารชีวพันธุ์เนี่ยก็ผลิตแล้วก็พัฒนามาจากพืช สัตว์หรืออาจจะเป็นจุลินทรีย์ค่ะการใช้สารชีวพันธุ์ดังที่ได้กล่าวมาเนี่ยนะคะจะทำให้ช่วยลดสารตกค้างที่อยู่ในดินนะคะเพราะว่ามีการใช้สารชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมีหรือว่าใช้ผสมกันกับสารเคมีค่ะนอกจากจะลดสารตกค้างที่อยู่ในดินแล้วด้วยเนี่ยสารชีวพันธุ์เนี่ยสามารถที่จะผลิตได้เองภายในประเทศนะคะก็จะทำให้ลดการพึ่งพาการนำเข้าสารเคมีจากต่างประเทศด้วยค่ะทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็เห็นความสำคัญของสารชีวพันธุ์นะคะก็จะมีหน่วยงานภาครัฐหลายแห่งเลยค่ะที่ทำงานวิจัยในด้านนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะ หรือว่าววนะคะ กรมวิชาการเกษตร สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่าสวทชนะคะ หน่วยงานเหล่านี้เนี่ยได้ทำวิจัยในการคิดค้นสารชีวพันธุ์นะคะ พัฒนาสารชีวพันธุ์แล้วก็ขยายการผลิตเป็นในเชิงพาณิชย์นะคะ รวมทั้งให้ความรู้กับเกษตรกรด้วยค่ะ เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในการใช้สารชีวพันธุ์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงสารชีวพันธุ์ได้ในราคาที่เหมาะสมค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะก็จะเป็นบทบาทของรัฐที่ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้มีงานวิจัยที่เพิ่มผลิตภาพทางด้านการเกษตรนะคะ ตัวอย่างเช่น งานวิจัยที่เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นพันธุ์ค่ะ ที่จะพัฒนาให้พืชเนี่ยนะคะมีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น แล้วก็มีความทนทานต่อแมลงหรือว่าศัตรูพืชได้มากขึ้นค่ะ บทบาทต่อมาของรัฐนะคะ จะเป็นบทบาทที่รัฐเข้าไปส่งเสริมโครงการบริหารจัดการน้ำภายในชุมชนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ลดปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำแล้วก็การแย่งชิงทรัพยากรน้ำในชุมชนเกษตรกรรมค่ะ ซึ่งจะสามารถส่งเสริมให้เกิดความเสมอภาคในการเข้าถึงทรัพยากรได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยที่โครงการจัดการบริหารน้ำเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปถึงโครงการการสร้างอาชีพ คือพอเมื่อมีน้ำเนี่ยก็จะสามารถเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรได้ดีขึ้นนะคะ พอมีเงินมีอาชีพ มีเงินมีรายได้ แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดการสนับสนุนให้เกิดกองทุนสวัสดิการนะคะ ซึ่งกองทุนสวัสดิการนี้เงินส่วนหนึ่งก็จะนำมาเพื่อบริหารจัดการน้ำในชุมชน ซึ่งจะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนอย่างเงี้ยในชุมชนค่ะทำให้ลดการพึ่งพาเงินงบประมาณจากภาครัฐได้ค่ะ
อย่างในกรณีของโครงการโคกหนองนา ซึ่งคณะได้มีโอกาสมีส่วนเข้าไปในกระบวนการของการประเมินโครงการ ก็จะเห็นภาพของการ ช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับในแง่ของการให้การสนับสนุนงบประมาณครับโดยกิจกรรมที่เราเห็นอยู่ในโครงการของโคกหนองนา ก็คือรัฐจำเป็นจะต้องให้การช่วยเหลือเกษตรกร โดยการให้เงินทุนในการปรับปรุงพื้นที่ ซึ่งในการปรับปรุงพื้นที่ก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีพื้นที่ในการเก็บรักษาเก็บน้ำเอาไว้ใช้ ทำให้พื้นที่การเพาะปลูกของเกษตรกรเองเนี่ยสามารถใช้เพาะปลูกได้ตลอดปี การใช้การเพาะปลูกก็เป็นการเพาะปลูกแบบผสมผสานทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่สม่ำเสมอ มีเสถียรภาพ สามารถที่จะพึ่งพาพืชที่ปลูกในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งเป็นการลดรายจ่ายของเกษตรกร การดำเนินการในลักษณะแบบนี้จะมีความยั่งยืนกว่าการใช้นโยบายในลักษณะที่เป็นการหยิบยื่นให้เกษตรกร อย่างเช่น การประกันราคา การจำนำราคา หรือแม้แต่การให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ค่ะตัวอย่างข้างต้นที่ได้กล่าวแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่เป็นบทบาทของภาครัฐ ที่ช่วยผลักดันให้ไปถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเป้าหมายที่ 2 การขจัดความหิวโหยค่ะ